สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนำเลยจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนลเลยจ้ามื้อนี้สิพามากินหยังเนาะ
เว้าดีๆครับ
บอกค่อยๆก็ได้เด้อจ้ะ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหยังครับมื้อนี้เหลืองๆอำลำเลยครับ บรรยากาศดี ลมแรงๆมื้อนี้
มันเหลืองๆเหรอ
กินแนวย่างครับ ย่างหยังแม่นกว่านะ
ย่าง
ย่าง
โอ้ย
สะ <laughs> ย่าง
กิน คอหมูย่างครับมื้อนี้ ยกอ่างพี่อ่างน้องเราไกลๆจักบาทเบิ่งดูครับ
พ่อดำ
ไก่
อื้อ
อันนี้มีแต่ไขมันเลยนี่
พ่อ พ่อดำ
เอ้า คอหมูย่างเนาะ
นูน่ะ นูน่ะมันมันมีมันมีนูน่ะไม่มี
มี มีมะกล้วยนี่เอาไว้กิน
ถังขยะสอง
เอาไว้กินนำหลังเนาะ
แม่นจ้า
ของหวานครับ มีดอกผักบัวแหน่ ผักบัวนำครับนี่งามๆเลย แกงใส่ผักขี้เหล็กคือสิแซ่บเพิ่นว่า
ไผปลูกคืองามแท้
ดอกผักบัว ฮ้าย สงสัยน้องวุ่นน้องวายไปปลูกอยู่ครับ งามๆแนวนี้
โนโน
คนมันงาม
มีหมักแตงพร้อมครับ
เอ๋วะแม่แม่จันมา
แจ่ว บ่ แจ่วสูตรพิเศษครับ แจ่วเฮ็ดเองคือเก่าครับบ่แม่นซีฟูดมื้อนี้ เอามากินกับคอหมูย่าง มาครับมา
ข้าวหมูย่าง
พี่น้องว่า
ข้าวหมู
หือ
แม่น้องกันคือไผ
จักแหล้ว
จะเป็นตำรวจ
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ
มาชิมจ้ะพี่น้อง
อื้อ ข้าวก็ขนาดยังอยู่ในติ๊บ โอ้ ข้าวใหม่คือหอมแท้ครับ
อืม
อืม
พ่อดำ
จะดำเหมือนกันปอนกันนั่นแหละ
ครับ พ่อดำกำลังจกข้าวครับ อ่ะ จกข้าวนำ จ้ำแจ่วบ่ ถือเอา
อืม
ถือเอาข้าวนะ
อื
พ่อดำนี่ลองทั้งแจ่วก่อนเด้อครับ
ม อื
เอา
ม
เป็นไดเหนียวบ่
อืมอืม
โอ้ คือเฮ็ดคำใหญ่แท้ครับ
อืม
บ่จักเคยเฮ็ดทำไง
หือ
อืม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 คือคือวิเดียแปะแปะหมายัง
แซ่บๆครับ อื้อ
ไขมันเน้นๆขอเพื่อพี่เพื่อน้องนะจ้า
นี่ตอนใหญ่ๆไปเลย
แหละ
ห่วยหม้อน้อยๆเอ้า
อาหลัง
นั่งดีๆ
ชอบลมเหรอ
อืม
อย่าปะ พ่อดำหิวข้าว
โอ้ย
หืม
เอาข้าวบ่ ว่าแม่นมันสิเหนียวบ่เหนียวเนาะ
แมวดัก
พอดีแซ่บจ้ะโอ้โหนัวพระอาทิตย์พอดำตัดบัดนี้อุ๊ย
เอ๊ะ รักอ่าคือดำ
หือ
เนี่ย
แยงครับ
ฮะ
อื้อ แจ่วเข้มข้น
แมงปลาแมงปลา
เมนูลดหุ่น
หืม
ลองดอกผักบัวเบิ่งก่อนนะ
ลดหุ่นอีหลีน่ะพ่อดำ
ตัวดำ กิน กินเออแสบตา
หวานครับ กินดิบก็หวาน
<coughs> กินเออเจ็บตา
ไผเฮ็ด ไผเฮ็ดครับ
อืม
ลมพัด
ผัด
อืม ลมพัด
ตอนนี้น้องปันมองนะสิน้องหุ่นกับนาสิเอาขึ้นนั่นนี่แล้วนะ
อืม
เอาเข้าปากแล้วก็ได้
เป็นได เหลืองอำเซิมครับ ย่างเตาถ่านหอมๆเลยมื้อนี้
หอมๆแล้วก็แซ่บๆรสชาติ
อืม ผิดแต่ว่าลม
รสชาติเด้
เอาดำ
อืม
พ่อดำ
หือ
อย่าบอกไผเด้อว่ามันแซ่บ
เออ อย่าปาก
เอ้ย
ได้ยินกันทั่วประเทศแล้วจ้ะตอนนี้นะ
เกือบหงายหลัง
<laughs> แซ่บๆครับ แซ่บๆแนวใดเพิ่นว่า มันก็หอมๆแหล้วเนาะ
อืม
ปลาดำ กัดปลาไต
ต้นไขมันเพื่อพี่เพื่อน้องนะจ๊ะ
ก็จะอยู่ เรื่อง
เนื้อย่าง ย่างเนื้อนี่เข้ากันคักกับผักบัว
อืม
แต่ยังไงก็บ่ลืมหมูหัน
<laughs>
อืม
หมูหันก็ได้ขายไข่จักแผงแล้วครับ พอซาวแผงแล้วบ่
หืม
หือ ตอนนั้นคือว่าสิบ
อืม
อือฮึ
สิบเด้อพ่อดำ อย่าลืมเด้อสิบเด้อ อย่าว่าเดะพ่อดำบอกว่าซาวแผงมันอาจสิครบสิบแล้วก็ได้
อืม
อืม
เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไปส่งให้เด้อครับเด้อไข่กับหมูกระเทียมโทน
กระเทียมโทนยังมีอยู่ติ
อืม เว้าไปพี่บ้าซื่อ
พ่อดำ
หือ
ไข่เป็ดบ่ได้ลักไข่ไก่
อืม
กลายกลายเป็นไหนเงินเดือน
คำบ้าน คำบ้านใดฮ้อน มาอยู่บ้านบ่าวดำเด้อครับเด้อ
หืม
ลมก็ลมแท้ๆเดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นลมเป็นฝนสองมื้อสามมื้อแล้วครับ
เม
เพิ่งเคยเห็น
เมษาหน้าหนาว
แม่นจ้ะ
เมษาเลยเนี่ย
ไปสารอื่น
แม่นจ้ะ เมษาน่ะลานู่นน่ะ อุกใจแรง ชอบ
ไปสารอื่นจะได้
อืม พันผักก่อนเด้อน้องวุ้นเด้อ
พันแล้วมันแซ่บบ่
โอ้ ลองเบิ่งแหล้ว พันผัก
ผักหยัง
ผัก ผักหอม
ก็หอม
ผักหอมล่ะหอมบ่
หอม
<laughs>
อืม
พอพอกะหอมฮะ
หอม
ฮะ
หวาน
ใครบอกหอม
มัน
ระเบิดโฮมบิว
หืมเบิ่งความวิว
หมูบ่แม่นมันพ่อดำ
ฮะ งู
อืมกินเป็นหมู
พ่อดำ
หน่อยอืม
ซื้อบักม่วงเนี่ย
หึ
เอามันหรือส้ม
ก็จังว่าเอาหมักม่วง
เอาเอามันหรือส้ม
โอ้ย
บักม่วง
พ่อขา พ่อขานี่ก็ได้
อืม
สิเอามันหรือส้ม
ก็จังว่าเอาบักม่วง
อืม ม่วงนั่นแหละสิเอามันหรือส้ม
หึ
บักม่วง มันแม่นมันหรือส้ม
หืม คือซอยติดกันคักแท้
บ่ซื้อนำพ่อดำละ
ห่วย
หนังพอลำ ไอ้เบิ่งทาง
ในนี่พ่อดำเว้าดังสุด หัวเราะดังนำ
เออเอองัว
หืม
งัว
นั่นพ่อดำฮึดังนำ
หึ งัวมาไส
เอา
งัวน้องระเบิดบ่ครับ
ปลา
ว่า
ปลาแมน งูงูกันอยู่บ้าน
มีงัวนำบ่เดี๋ยวนี้
อืม งัวเอื้อยนำ
จ้ะ
นับปันกันครับ
น้องฟ้าใสเอื้อย
งัว น้องกันน่ะกับน้องบุญน่ะอยู่คอกเดียวกัน
ว่า
กัดกันคุมื้อ
<laughs>
อืม ลมคัก
คักต้องแง
อืมลมคักลมแน่
น้องคักต้องแงเอื้อย
อยู่กลางทุ่งครับ คักเนาะโพนอันนี้
เขาเบิด
<laughs> หึง่อย
<laughs> บ่ต้องยกขึ้นมาหลายเลยจ้ะมันแข็ง
อืมอืม บ่จกหลายหรอกครับ
อืมเขาเรียกว่าหยิบ แบบไม่เกรงใจเพื่อน
ไอ้บ้าเออ
อืม อืม เฮ็ดแซ่บๆให้พี่น้องเราเบิ่งครับแล้วคำใหญ่ๆครับพี่
อืม อืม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 
ไข่แต่มันบ่แห้งปลา มื้อนี้วันหยัง
วันสิบสองไปเข้าโรงเรียน
วันจันทร์เนาะ
อาจารย์
อืม
อาจารย์ไปเข้ายัง
โรงเรียนต้องการปิดครับ
โรงเรียนเด็กบ้านเหรอ
ปิดครับ
ฮะ
โรงเรียนต้องการติดโควิดครับ
ฮะ
โควิด
โควิด
อืม หรืองัวซิด
พี่
ครู
พี่น้อง
สองเมตรเด้อน้องวุฒิ
กันสิบเอ็ด
อืม คอหมูย่าง สองกิโล
หืม เขาคิดดู
ลมปานนี้ไคแต่บ่เหนียวปานใดครับแซ่บอยู่ครับ อืม พอดีกรอบๆอืม
กับกับ กับกับยามได้สิเบิดนี่พ่อดำ
กับกับ
ว่ามื้ออื่นพู้นแหล้ว
โอ้ยอย่าว่าเออ
พลัม
อืม
มันมีอย่างก็อยู่ไปต้นไหนอ่ะ
อยู่ไส
ต้นไม้
แยง
เงียง
อืม
อ๋อ ก็หันเบิ่งอยู่นึกว่าอยู่ไส
อืม
พลัมนั่นน่ะนะคืออย่างอ่ะพลัม
อืม
นั่นน่ะคือมันคือก้อนๆนะ
อืมขนมครับ
หืม
รังนก รู้แล้วหั้นน่ะ
รัง รังนก
รัง
รังนกมันดูใสวะ
เอ้า
ไม่เห็นเลย
หืม
เอ้า ปานนั้นยังเห็นข้าวบักหลายหลายอยู่เหลือส่ำนี้
ไผสิไปรู้นำ
เอาอีกบ่ พ่อดำจกให้โอ้กินไปกินมาก็อิ่มเลยเนาะเอาให้มันอิ่มครับ
เขา
อืมหายข้าวก่อน
อืม
มันก็มีสีชมพู
พ่อดำบ่กินผักพ่อดำเลยอิ่ม
สีชม
แม่นบ่
เอ๊ะ
ว้าว
ลองกินผัก
อืม
เอาเอวายคนงาม
อืม
หือ
เอวายคนขี่ได้
โอ๊ยอย่างนี้ล่ะถูกใจ
เอา อืม
ถูกใจคนงาม
เอวายคนงาม
เออเบิ่งเด้
เดี๋ยวนี้
เอวายคน
กำลังซื้อยาบำรุงมาขุนคนจ่อยครับ
เอวายคนคนงามเอวายคนขี่ได้
อืมแบบนี้สินะ
อืม
เอวุ่นคนขี่ได้
เอาอีกบ่
จั่งซี้แหละ
มึงกินของหวานท่าบัดนี้แม่นหยังสิกินกล้วย
เบิดนั่นน่ะ
หือ
บัดนี้แม่นหยังสิกินกล้วย
อ้าวลิงจ้ะ
<laughs>
วันนั้นล่ะ
มาเบิ่งบาบูกิน
กินกล้วยครับบัดนี้
อื้อเลย
เอาบ่อืมแซ่บเว้ย
ลองกินน้ำขาวดำมันก่อนนะ
บ่คือลิงดอก
กินกล้วยได้บัดนี้
อืม
ลูกลิงก็กำลังสิกินครับ
อืม
บ่กินแม่
อันนี้คือลูกดิ้งบ่
เอาบ่ เออกินบ่
ค่ะอันนี้คือผัวลิงบ่
อืมอืมลูกลิง
อันนี้ล่ะ
ลูกลิง
อันนี้พอลิงบ่
อืม
อันนี้แม่ลิงอันนี้ก็แม่ลิง
อืม
บ่แม่น
นี่ น้องลิง
เบิ่งเฮ็ดจั่งแซ่บอีกจักหน่อยก่อนอิ่มบ่โอ้ลูกลิงก็กินเป็นเนาะ
ใส่
หึเป็นไผโอ้หากินกล้วยก็ได้กินกล้วยแล้วบัดนี้มาคำละหน่วยหน่วยละคำ
อืม กินข้าวเหนียวแบบดำ
อืม อืมอืม
นุ่งกะเนื้อบ้านกะคาคอ
บ่ค่ะ เอาบ่ เอาหน่วยบ่อืม
เรากันกินข้าวเสร็จก่อน
สามหน่วยอิ่มเลยครับบัดนี้
อืม
เดี๋ยวยังมากิน
อร่อย
กินกินหมี่ยัง
กินอยู่บ่
เดี๋ยว
พอดำสามหน่วยหนูหมุนสิจักหน่วยกัน
โอ้เป็นซองเลยครับลูกลิง <laughs> แซ่บๆครับเอา เอาเบิ่ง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 เดี๋ยวให้ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ลูกลิงก็ได้
พารามตัว
เอาคำใหญ่ๆเด้อครับเด้อ
ตัวนี้มันหักแล้ว
เอาคำใหญ่ๆเด้อครับอืมเบิ่งเด้อครับเด้อกดไลค์ให้น้องระเบิดบาดนี้ กล้วยน้ำว้าครับมีวิตามินสูงที่สุดในโลก
เอ้า ตัววิตามิน
คายออกก็คายออกติแหละ
แล้ววิตามินเนี่ยเหรอพ่อดำ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
พ่อดำ
หือ
วิตามินหลายกว่าเอ้ยวิตามินน้อยกว่ากล้วยเหรอ
แม่น วิตามินก็หลายแซ่บก็แซ่บครับเป็นไปได้กินได้คุมื้อนี่ดีเพิ่นว่า แก้กระพงกระเพาะกินแล้วก็อิ่มนำครับ
กินได้คุมื้อ <laughs>
เอออืม อิ่มแล้วครับบาดนี้ เอา
เอาแล้วพี่น้องอิ่มแล้วจ้ะ
ให้น้องวุ้นขอบบุญขอบคุณเพิ่นครับ บ่ว่าสิกดไลก์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์
มา
กดรูปหัวใจให้ก็ยังดีครับ
ยำให้เสร็จแหน่น้องวุ้น
มาซื้อซอย
ซื้อของซอยน้องวุ้นน้องวายเพื่อได้เป็นทุนการศึกษา
เอากับหนองกันล่ะ
น้องกันคือกัน ขายจักบาทครับไข่
ห้าบาท
โอ้ยห้าบาทครั้บ
โอ
แคบหมูได้ครับ
ห้าบาท
ว้ายบ่ได้ยั่งครับ บ่แม่นว่าสิเป็นทุนการศึกษาหรอกครับเจ๊ง
ร้านจริง
เอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นครับใช้เวลามาหึงแล้วมื้อนี้
<laughs> ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นซื้อของนำแล้วก็กดคอมเมนต์ พิมพ์ว่า
ลำ
แซ่บอยู่บ่พ่อดำน้องวุ้น
ระหว่างเมื่อเดินกัน ก่อนก่อน
น้องวายน้องกันแนวนี้ก็ได้จ้า
หรือค่ะพี่น้องสิสั่งของแต่ว่าสั่งบ่เป็น พี่น้องก็โทรมาบ่งั้นก็คอมเมนต์ในเพจเลยเด้อจ้ะ
เดี๋ยวน้องวุ้นน้องวายสิไล่ตอบครับคำโทรมากับพ่อดำแล้วครับเป็นคนรับมักอโลโปข้าวกดโทรมาเลยเด้อครับเด้อบ่ว่าสิเป็นไข่บ่ว่าสิเป็นแคบหมู
หัวน้องกันนะเนาะ
เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะกินกินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ